สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ผมมีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นแอปหาเงินฟรีเกี่ยวกับการเล่นเกมตอบคำถามแล้วก็ทำภารกิจนะครับแอปนี้สามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับประมาณ 3-7 วันเงินถึงเข้ามานะครับแล้วก็แอปนี้เป็นแอปฟรีแอปหนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับแล้วก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่เล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับผมนะวันนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปนี้กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับก็ลองเปิดใจดูนะว่าแอปนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าถ้าเราสนใจจริงๆก็ค่อยดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับแอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Lucky Quiz นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับเกมตอบคำถามนั่นเองทุกคนนะครับซึ่งแอปนี้ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดนะครับก็อยู่ที่ 1 ล้านดาวน์โหลดทุกคนนั่นถือว่าเยอะมากนะครับในส่วนของเกมที่เป็นเกี่ยวกับการตอบคำถามแค่ง่ายเนาะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับแต่ว่ามียอดดาวน์โหลดเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งเป็นแอปที่ดีมากเลยนะครับผมนะ แอปนี้นะครับผมนะก็คือเกมตอบคำถามนั่นคือเป็นความรู้ทั่วไปนะครับที่เราสามารถที่จะตอบคำถามได้นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มหน้าความรู้พื้นฐานของเราด้วยแล้วก็สามารถที่จะเก็บคะแนนนำคะแนนที่เราได้รับมานั้นไปแลกเป็นเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งรีวิวก็คือคนที่เล่นแอปนี้แล้วเกิดความประทับใจหรือไม่พอใจอะไรเขาก็มารีวิวให้เนาะซึ่งรีวิวทั้งหมดอยู่ที่ 10,000K นะครับไม่ใช่ 10,000K คนนะ 10,000 คนนะครับที่มีการรีวิวให้นะครับก็ได้อยู่ที่ 4.1 ดาวนะครับเต็ม 5 ได้อยู่ที่ 4.1 ก็ถือว่าไม่แย่ทุกคนนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจเนาะให้เราดูก่อนนะอย่าเพิ่งดาวน์โหลดเนาะดูก่อนว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าถ้าหากว่ามันเหมาะจริงๆนะค่อยดาวน์โหลดแอปนี้นะครับแต่ว่าแอปนี้ก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับสามารถถอนได้ทั้ง True Money Wallet paypal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นคำว่าถอนการติดตั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดแอปนี้กันนะครับก็ให้เราเปิดที่เล่นตรงนี้นะครับผมนะ และนี่นะครับผมในส่วนของประวัติการถอนเงินนะไม่ใช่ดีนี่คือเมนูการถอนเงินนั่นเองนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกว่าสามารถถอนได้3ช่องทางก็คือ True Money Wallet นะครับแล้วก็ paypal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับสำหรับ True Money Wallet นั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะครับใช้เหรียญอยู่ที่ 100,000 เหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่450 เพชรนะครับ สำหรับ200 บาทนั้นใช้เหรียญอยู่ที่2ล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ 2,000 เพชรนะครับอันนี้เนาะ400 บาทใช้เหรียญอยู่ที่4ล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ 4,000 เพชร800 บาทใช้เหรียญอยู่ที่8ล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ 8,000 เพชรนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ 10,000 1,400 บาทใช้เหรียญอยู่ที่ 14 ล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ 14,000 เพชรนั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับของการ True Money Wallet เนาะ ส่วนถอนเงินแบบว่าไม่ต้องใช้เหรียญตรงนี้ 25 บาทกับ 250 บาท อันนี้มันไม่สามารถถอนได้ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องมาเล่นในส่วนของเมนูนี้นะครับผมนะ สำหรับฝั่งของ paypal นั้นถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 6 ดอลลาร์นะครับ 12 ดอลลาร์ 24 ดอลลาร์ แล้วก็ 42 ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าใครอยากถอนของ paypal ก็สามารถมาถอนได้ตรงนี้นะครับผมนะสำหรับเติมเงินมือถือก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ สามารถถอนได้อยู่ที่ 200 บาท แล้วก็ 400 บาทนะครับ ต่อมานะครับให้เรามาดูในส่วนของวิธีการที่เราจะเล่นเกมแล้วก็ได้เงินตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการหาเหรียญแล้วก็หาเพชรนะครับผมนะซึ่งเราก็เล่นเกมไปด้วยแล้วก็ทำในส่วนของ ภารกิจไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเค มาดูในส่วนของเกมนะก็คือให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับ เหมือนเกมนี้ผมอยู่ในระดับที่ 161 แล้วนะครับ ก็คือเกมนี้คือเป็นเกมตอบคำถามนะครับ ซึ่งภายในหน้านี้ก็จะมีเกมตอบคำถาม แล้วก็ในส่วนของเกมย่อยตรงนี้อีกนะครับ ก็คือเป็นเกม Scratch หมุนวงล้อนะครับหมุนอันนี้นะหมุนรูปภาพแล้วก็อันนี้คือเป็นการถอยลูกเต๋านะครับ ก็จะมีเกมย่อยอีก4เกมตรงนี้นะครับ มาดูเกมในส่วนของการตอบคำถามก่อนนะครับ เขาได้ถามว่ากาแฟขี้ชะมดคือที่ได้จากการถ่ายออกมาของแมวชนิดใดนะครับชะมดแฝงหางปล้องผมก็จะกดอันนี้นะครับ ก็ตอบถูกนะครับก็รับไป 16 เหรียญนะครับ ก็เราก็ตอบคำถามต่อตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นก็นะครับเขาได้ถามว่านกอินทรีมีแนวโน้มที่จะปรากฏที่ใดมากที่สุดนะครับ ก็ผมจะตอบว่าเป็นทะเลทรายนะครับ ก็ผิดทุกคนนะ มันจะอยู่ที่บนท้องฟ้าทุกคนนะ ก็ถ้าตอบคำถามผิดก็ไม่เป็นไรแล้วก็กดคำว่าตอบคำถามต่อนะครับ แล้วก็อันนี้คือคำตอบที่ถูกที่ไม่ถูกต้องเนาะ ก็คือเขาบอกนะ แล้วก็กดคำว่าตอบคำถามต่อนะครับ แล้วก็เล่นต่อนะมิชาเอลชูมัคเคอร์เป็นนักกีฬาประเภทใดนะ ก็อันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกัน ผมจะตอบเป็นจักรยานนะครับอ้าวผิดเป็นฟอร์มูล่าวันนะครับทุกคนนะตอบคำถามต่อนะครับ และผู้คนอยู่ในอากาศจะสูญเสียน้ำหนักหรือไม่ ใช่ โอเค ตอบถูกนะครับ ก็รับไป 13 คะแนนนะครับ ก็ตอบคำถามต่อนะครับ ก็น้ำมันมะกอกทานได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ได้ 13 คะแนนต่อนะครับ แล้วก็วิญญาณความรักความรู้สึกเป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องใดความรักนะครับก็เป็นง่ายๆเนาะบางถ้าหากว่ามันขึ้นคำว่ารับคูณ 12 อันนี้ เราก็กดคำว่าดูวิดีโอไปนะครับ แล้วก็รับไปอีกนะก็คือ 17คูณ12 ก็ถือว่าเยอะมากตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็กากบาทปิดไปนะครับ มาดูเกมอื่นๆนะครับ ก็จะมีเกมในส่วนของการถอยลูกเต๋าหรือเปล่าตรงนี้ใช่ดูคนนะก็แล้วกด go ไปนะครับ ซึ่งสามารถถอยได้ 10 ครั้งนั่นเองนะ อันนี้ก็ได้รับ 4 ก็ได้รับมาอยู่ที่ 50 เหรียญนะครับก็กดตกลงไปนะ แล้วก็เกมต่อมาก็คือเป็นเกม Scratch หรือเปล่าตรงนี้ได้เป็น Scratch แหละนะ ใช่แล้วทุกคนนะสามารถ Scratch ได้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเจอนะครับ สีที่เหมือนกันนะลูกอมเหมือนกันนะครับ ก็คือ 1 ได้รับไป 10 คะแนน 2 รับไป 20 คะแนน 3 ก็คือรับไป 30 คะแนน 4 รับไป 35 คะแนน 5 รับไป 45 คะแนน แล้วก็ถ้าเจอ 6 อันด้วยกันก็รับไปเลย 10 เพชรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เจอแล้ว 1 อันด้วยกันเนาะก็ดูเหมือนว่าเจอ 2 อันนะครับ รับไปอยู่ที่ 20 คะแนนนะครับ ก็กดว่าเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็ไปเกมอื่นต่อนะครับ เกมนี้ต่อนะคือเกมหมุนนะ หมุนข้างๆเนาะสามารถหมุนได้ 10 ครั้งอ่ะกดเข้าไปเลยปั๊บเลย รับสูงสุดอยู่ที่ 300 เหรียญนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมได้รับเป็นในส่วน40 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็เล่นต่อได้นะครับ ตรงนี้เนาะถ้าใครอยากเล่นให้หมดก็กดเล่นให้หมดเลยโอ้ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ 50 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากได้คูณ 6 ก็กดคำว่ารับคูณ 6 ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็ผมกดกากบาทนะครับ เราไปดูในส่วนของวิธีต่อมาคือการหมุนสปินนะครับ ก็คือวนกลมนั่นเองนะ ก็สามารถหมุนได้ 10 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ก็คะแนนก็จะเป็น เหรียญกับในส่วนของเพชรแล้วก็กล่องของขวัญนะครับกดเข้าไปเลยโกเลยนะครับดูกันว่ารอบแรกได้รับไปที่ 39 เหรียญนะครับ ก็กดว่าฉันทราบแล้วนะครับ ก็มาเล่นต่อกันได้เลยทุกคนนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของภาพรวมของการเล่นเกม 5 เกมด้วยกันเนาะ ต่อมาก็คือเป็นภารกิจนะครับ ก็คือจะมีภารกิจเช็คอินนะครับ กดเช็คอินไปปั๊บเลยนะ ก็การเช็คอินอันนี้ผมก็เช็คอินไปนะ รับไป 300 เหรียญ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากได้คูณ2ก็กดคำว่าคูณ2ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าหากว่านะครับเราสามารถที่จะ เช็คอินได้ต่อเนื่องนะครับจนถึง 30 วันนะก็คือ 1 เดือนเต็มๆ เราจะได้รับเหรียญทั้งหมดอยู่ที่ 30,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะภารกิจต่อมาก็คือเป็นการสะสมโชค ซึ่งภารกิจนี้ไม่ต้องทำนะ ให้เรามาทำภารกิจอื่นนะครับ อย่างเช่นดูวิดีโอ 5 ครั้งนะครับก็รับไป 200 เหรียญกับอีก 2 เพชรตอบคำถามให้ครบ 50 ข้อภายใน 1 วันนะครับ ก็คือรับไป 300 เหรียญบวกกับอีก 2 เพชร บัตรขูดนั่นก็คือขูดบัตร 15 ครั้งรับไป 400 เหรียญกับอีก 3 เพชร วาด 15 ครั้งก็รับไปเลย 400 เหรียญกับอีก 3 เพชร การผูดขาดคือการถอยลูกเต๋ารับไปเลย 400 เหรียญกับอีก 3 เพชร แล้วก็หมุนนะหมุนข้างๆที่เป็นภาพเหมือนกัน 3 อันเมื่อกี้นะครับ ก็รับไปเลย 400 เหรียญกับอีก 3 เพชร ถ้าว่าเราทำนะทั้งหมดนะคืออันนี้ 20 ครั้ง 15 ครั้ง แล้วก็อันนี้คือ 15 ครั้ง แล้วก็ดูวิดีโอ 3 ครั้งรับไปเลย 300 เหรียญ 300 เหรียญบวกกับอีก 3 เพชรนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ 3 ครั้งก็รับไป 100 เหรียญนะครับ แล้วก็สุดท้ายการแนะนำเพื่อนหรือการแชร์ลิงก์นะครับโปรโมทแอปนะครับ ก็รับสูงสุดอยู่ที่ 50,000 เหรียญบวกกับอีก 50 เพชรนะครับ ก็ใครที่อยากใส่ นะครับในส่วนของข้อมูล การกรอกรหัสเชิญนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรหัสเชิญไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ ก็ ที่เหลือนะครับเราก็เมื่อเราได้รับเหรียญมาแล้วเราก็รับเพชรมาแล้วเราก็มากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 87 บาท.77 สตางค์สำหรับแอปนี้นะครับตอนนี้เนาะก็ได้เคยถอนไปแล้วหลายครั้งเดี๋ยวผมจะเปิดยอดการถอนเงินให้ดูนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ประวัติการถอนเงินนะครับ อันนี้คือในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งระหว่างที่แอปกำลังโหลดเข้ามานะครับ ตรงนี้เนาะอาจจะช้าหน่อยตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับดูเหมือนว่ามันโหลดช้ามากทุกคนนะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาอะไรทางแอปพลิเคชันเนาะในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดในคราวหลังก็แล้วกันในส่วนของคลิปนี้ ผมก็มาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Lucky Quiz นะครับเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถที่จะลองโหลดได้เลยนะครับ เพราะว่าคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะก็ดูวิดีโอนี้จบแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าเราสนใจที่จะหาเงินจากแอปแนวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่ามันเหมาะกับเราก็ลุยได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เหมาะก็ข้ามในส่วนของแอปนี้ได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ